สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับเด็กวัดนะครับ เป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ชื่อเสียงเรียงนามก็ยังไม่มีกับเขาหรอก พอดีมีคนใจบุญที่มีจิตเมตตาปราณีต่อสัตว์โลกทั้งหลาย จะรับไปอุปการะเลี้ยงดูต่อไป จึงแปลงร่างจากเด็กวัดไปเป็นคุณหนูในชั่วข้ามคืน ก่อนอื่นก็ต้องมีการตรวจร่างกาย ถ่ายพยาธิ ทำวัคซีน ป้องกันโรคติดต่อในสุนัขก่อนนะครับ จึงมาขอสอบถามความคิดเห็นจากท่านทั้งหลาย จากภาพที่เห็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ ท่านคิดว่าจะให้น้องชื่ออะไรดี คอมเมนต์ชื่อน้องมาได้ตามอัธยาศัย ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยตั้งชื่อให้น้องนะครับ